สวัสดีครับพบกับผมดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalk.tv หลายคลิปที่ผ่านมาครับที่ผมได้เจ้า iPhone 13 Pro มาเนี่ย ผมพยายามจะ test มันว่า กล้องที่มาถ่ายวิดีโอของ 13 Pro เนี่ยมันดีแค่ไหน จนกระทั่งมาถึงคลิปสุดท้ายคือผมจะใช้มันตัวเดียวทำคลิปท่องเที่ยวได้หรือไม่ ซึ่งบทสรุปก็คือว่าได้แหละไอ้ได้นะมันได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณรับได้กับคุณภาพของมันแค่ไหน ซึ่งผมทำ เปรียบเทียบเอาไว้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ไปดูกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับโดยที่ไปดูที่ผมมี เขียนไว้ข้างใต้ในคำอธิบายนะครับไปกดดูตรงนั้นได้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างซึ่งผมเอามาเทียบกับเจ้า X3000 นะเทียบกับ RX 100 เทียบกับ A7S3 นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นภาคต่อครับตรงที่ว่า ในคลิปที่แล้วสรุปกันไปแบบนี้แล้วแต่ใครว่าใครเป็นอย่างไรแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมไม่จบกับมัน <laughs> ผมไม่จบกับการถ่ายวิดีโอด้วย iPhone 13 Pro ตัวเดียวย้ำนะครับตัวเดียว ที่เราพูดไปคราวที่แล้วครับว่าถ้าถ่ายสัตว์ สิ่งของตึกอาคารไม่มีปัญหาครับมันให้สีสันที่สวยสดแล้วมันก็จะทำการเฟกสีโดยการเร่งหญ้าให้มันเขียวเร่งท้องฟ้าให้มันฟ้าถ้าเป็นตอนเย็นมันก็จะส้มได้ใจทุกอย่างจะเกินความเป็นจริงแต่นั่นก็คือพิมพ์นิยมที่คนทั่วไปอยากได้จากการถ่ายด้วยกล้องมือถือซึ่งไม่ผิดครับเขาทำถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาผมเอามาใช้งานเนี่ยผมแค่รู้สึกว่า เวลาถ่าย มันสิ่งที่มันขาดไปมันคือมิติของภาพครับมันให้สีสันสวยดีมันให้ความคมชัด over ด้วยซ้ำคือ over sharpening คมเกินไปด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้กับมันคือเรื่องของความแบนของภาพครับมิติของภาพมันหายไปดูเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะอันนี้อยู่ข้างหน้านี่อยู่ข้างหลังแต่จะเห็นจากการที่เราพิจารณาว่าอะไรอยู่หน้าอะไรอยู่หลังแต่ด้วยมิติของภาพที่มันหายไปมันทำให้ภาพมันดูแบนๆซึ่ง อย่างนี้ครับแล้วแต่ว่าใครมองแล้วจับได้ใครมองแล้วรู้สึกหรือใครไม่รู้สึก ถ้าใครมองแล้วไม่รู้สึกอะไร ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณไม่มีปัญหาอย่างผม <laughs> เพียงแต่ผมรู้สึกว่าผมมองไปแล้วมันรู้สึกได้อะผมก็รู้สึกว่าผมไม่ จบกับมันก็เลยต้องทำการบ้านต่อ นะครับประเด็นแรกเลยคือเรื่องของมิติของภาพที่มันหายไป 2 ครับในเรื่องของสีผิว skin tone เนี่ยถ้าถ่ายด้วย Camera App ดื้อๆเลยมันปรับสีไม่ได้เนี่ย skin tone มันจะเพี้ยนๆครับผมรู้สึกว่าผมไม่ happy แต่ถ้าเกิดผมใช้ Filmic Pro แล้วผมก็ใช้ตัวที่ผมซื้อเพิ่มจ่ายตังค์เพิ่มแล้วผมลด saturate ปรับตัวเนี้ยแล้วก็ถ่ายด้วย 10 บิต มันจะได้ file size ที่ใหญ่ขึ้นกว่าการใช้ Camera App ถ่ายดื้อๆ ขึ้นมาอีก 10 ประมาณสัก 5 เท่า แต่มันเป็น file size ปกติที่ผมใช้กับ A7S Mark III ของผม คือนาทีละกิก ซึ่งผมไม่มีปัญหาเรื่องนั้น พอมาใช้ตัวเจ้า Filmic Pro ถ่าย โอเค มันก็แก้เรื่องสีผิวที่เพี้ยนได้ แก้สีที่มันจี๊ดจ๊าดเกินจริงได้ มันสามารถเก็บ detail ของหน้าตารอยย่นรอยยับได้ดีกว่าคำว่าได้ดีกว่าคือมีความเป็นธรรมชาติได้มากกว่า นะครับ ดังนั้น มันก็จะไปติดอยู่สุดท้ายก็คือเรื่องของต่อให้ใช้ Filmic Pro มันก็ยังดูแบนอยู่ดีเนื่องจากเซ็นเซอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับ เรื่องของความอิ่มแสงเรื่องของการไล่อะไรพวกนี้มันยังไม่ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่ใช้ iPhone ถ่ายเนี่ย มันจะ steady shot มันจะดีมากครับ มันจะนิ่งสุดๆ และแต่เวลาที่เราถ่ายแบบเดินถ่ายฟื้ไปข้างหน้า อย่างที่เราผมเข้าไปรีวิวโรงแรมไม่เชิงรีวิวหรอก ผมไปถ่ายให้ดูโรงแรมมีห้องนี้เขาเปิดประตูในห้องปุ๊บแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเนี่ย มันจะเกิดประเด็นคือความกันสั่นที่ดีเกินไปของมันเนี่ย คือช็อตที่เราตั้งใช่ไหมครับ มันจะรู้ละว่าเนี่ยคือเราตั้งกล้องที่ถ่าย และทันทีที่ผมพยายามจะ pan กล้องไป มันยังคิดว่าเกิดการสั่นไหว มันเลยพยายามดึงให้ช็อตเนี่ยอยู่กับที่ ถึงแม้ผมจะพยายาม pan กล้องจนกระทั่ง pan แล้วมันหลุด มันถึงจะกระโดด jump ครับ jump มาหาเฟรมถัดไปที่มันมีภาพได้ แต่ผมยังคง pan ต่อ ภาพมันก็จะยังนิ่งครับ แล้วมันจะไม่ pan ตาม จนกระทั่งมันโดดฉะนั้นเวลาที่ผม pan ไปฟืบอย่างเงี้ยมันจะเกิดการโดดดึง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 ซึ่ง มันเป็นความช่วยไม่ได้ที่กล้องมันทำมาดีมาก มันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายสไตล์อย่างนั้น แต่ถ้าคุณไม่เดินนะ ถ้าคุณไม่เดินนะครับ ถ้าคุณยืนเฉยๆนะ และคุณ pan โอเค ปัญหาไม่มี แต่ทันทีที่เดินไปเดินแล้ว pan หนีนะ หรือเดินแล้วแบบเงยนี่นะ มันจะค่อนข้างมีจังหวะการ jumping อยู่พอสมควร อันนี้คือจุดด้อยจุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเอามาแทน X3000 ดื้อๆตรงๆยังไม่ได้อ้าวแล้วทำยังไงล่ะ แต่ข้อดีสำคัญของมันก็คือว่ามันได้เลนส์ 13 มิลซึ่งกว้างมากๆนะกว้างมากๆ ดังนั้นเวลาที่เราถ่ายตัวเองครับ เวลาที่ผมหันกล้องคุยกับกล้องเนี่ย ก็เลยต้องบอกว่ามันใช้แทน X3000 ได้ดีมากในช็อตแบบเนี้ย คือช็อตที่ผมถ่ายคุย ผมแบบผมก็อย่างเงี้ยแล้วคุยกับตัวเอง โดยการที่ใช้เลนส์ ultra wide ด้านหลังเนี่ย เฮ้ยมันเยี่ยมมาก เยี่ยมในความหมายคือมันกว้างได้ดีมาก เก็บเสียงได้ดี แล้วถ่ายด้วย Filmic Pro เรื่องของ detail ถ่ายด้วย 10 บิต ทุกอย่างโอเคหมด ดังนั้นในส่วนตัวผมแล้วผมก็เลยคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าจริงๆแล้วใช้ iPhone ตัวเนี้ย เอามาแทน X3000 เฉพาะในช็อตที่ถ่ายตัวเอง คุยกับกล้อง หรือช็อตที่ tilt tilt pan หรือเดินตรงๆ ปัญหาการกระโดด jumping มันจะไม่มี แปลว่าไอเนี้ยใช้งานแทน X3000 ได้เวลาจะไปทำคลิปท่องเที่ยว แต่เนื่องจากความที่ภาพมันดูแบนๆนะครับ สีมันโอเคก็จริงแต่มันดูแบนขาดมิติ ทีนี้ผมก็ยังคงต้องพกกล้องใหญ่อยู่ดี ก็เลยกลับมาคิดอีกโจทย์กลับทิศกันครับว่า ถ้าผมจะใช้เจ้า Sony A7S Mark III ของผม พร้อมกับเจ้า Tamron 17-28 f2.8 ตัวเดียวทำคลิปท่องเที่ยวได้ไหม นี่เป็นโจทย์ถัดมาของผมเลยนะ ผม happy กับมันเรื่องที่มันน้ำหนักเบาครับ น้ำหนักมันเบามากกระทัดรัดเล็กดี ด้วย 17-28 หัวขาดไปนิดท้ายขาดไปหน่อยได้ f 2.8 ผมว่ามันโอเคใช้ได้ เรื่องของ depth of field เรื่องของสีสันผมผ่านทุกอย่าง ขาดอย่างเดียวครับ นั่นก็คือเรื่องของกันสั่น ที่มันยัง ถ้าเป็นต่อให้ปรับเป็น Active Mode เวลาถ่ายยืนถ่ายเฉยๆ pan tilt โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเดินครับเดินวื้อเดินไปอย่างนี้เนี่ย มันเอาไม่อยู่ครับ มันเอาไม่อยู่ จะมีช็อตที่เอาอยู่ เช่นตอนที่ผมถ่ายลูกๆที่ผมต้องย่อตัวลงไป จับกล้อง แล้วผมเดินตามหรือถอยหลังก็ตาม แต่เนื่องจากว่า เดินก้าวสั้นๆ แล้วผมย่อนึกออกไหมครับ ผมย่อลงไปต่ำย่อเสร็จค่อยๆก้าวกระดึบถึงแม้ผมจะวิ่งเร็วก็ตามแต่ผมกำลังย่อ ดังนั้นการ stabilize ของผมเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี เรื่องการสั่นไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นคลิปท่องเที่ยวคงไม่มีใครเดินย่อแบบนั้นถูกไหมเราก็เดินกันทั่วไปเดินกันตามอำเภอใจแบบนี้เนี่ย เฮ้ย แล้วมันยังไงวะ มันก็เลยเป็นประเด็นกับผมว่าทำยังไงที่จะทำให้ใช้เจ้า 17-28 แล้วภาพมันนิ่งได้ ทีนี้ผมก็ต้องมาใช้เจ้าผมจะไม่ใช้ iPhone เป็น baseline นะครับ เพราะผมจะมาใช้แทน X3000 ดังนั้นผมจะใช้ X3000 เป็น baseline ว่าความนิ่งได้แค่ไหน ความกว้างของภาพได้แค่ไหน ส่วนเรื่องสีสันเรื่องของความคมชัดเราจะข้ามไปนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างครับของ X3000 ซึ่ง X3000 เนี่ยเรามาปรับเป็นแนวเป็นเลนส์กว้าง มันจะอยู่ที่ 17 มิลครับ ซึ่งเท่ากับเจ้า Tamron 17 มิลนี่แหละ แต่ว่า X3000 มันจะเป็นลักษณะของการกันสั่นด้วยเลนส์มีการเคลื่อนที่ ทำให้เลนส์ที่เคลื่อนที่ไปมาไม่โดน crop นะครับ แต่ภาพเนี่ยมันจะไม่นิ่งสนิท มันจะมีการโยนไปโยนมา มีการขยับไปขยับมา แต่เป็นการขยับแบบนุ่มนวล ไม่เกิดการกระแทกกระทั้น เหมือนอย่างที่เจ้าใช้ A7S3 ใส่ Tamron เปิด Active Stabilization เราจะเห็นการกระแทกกระทั้นตอนที่เราเดินลงน้ำหนัก เราเดินไม่ได้ระวัง เราเหยียบไปในสนามหญ้าที่พื้นมันอาจจะมีการเอียงไปเอียงมา หรือเดินขึ้นเนินลงเนินแล้วพื้นมันไม่เรียบจริง แล้วเราไม่ได้เดิน กะจังหวะดีๆ มันจะเกิดการกระแทกทำให้เห็นภาพมันสั่นไหว และเนื่องจากเป็น Active Stabilization ภาพจะถูก crop ทำให้ วงองศาหน้าเนี่ยมันดูแน่นขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจาก 17 มิล เมื่อใช้ Active Mode น่าจะอยู่ที่ประมาณ 19 มิลโดยประมาณ และเมื่อเราเอาไฟล์เดียวกัน เราไปทำกันสั่นต่อใน Final Cut Pro มันจะถูก crop เพิ่มขึ้นไปอีกครับ จาก 19 มิลน่าจะอยู่ประมาณ 21-22 มิลโดยประมาณ หรืออาจจะไปถึง 23 มิลนะครับ ซึ่งมันนิ่งไหมมันนิ่งนะ มันนิ่งนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ บางส่วนของภาพมันจะเกิดการหยีๆ มันจะเกิดการวิ่ง มันจะเกิดการเขย่า ถึงแม้ว่าภาพส่วนใหญ่จะยังนิ่งอยู่ แต่บางส่วนของภาพมันมีการเขย่า ซึ่งมันดูไม่สมจริงสมจังเท่าไหร่ และหน้าที่โดนบีบมากขึ้น มันทำให้เกิดการอาการหน้าแน่น แต่ยังดีที่ 21 22 เมื่อไปเทียบกับพวกเลนส์ 24 มิลที่ทำกันสั่น มันจะกลายเป็นพวกเลนส์ 26 หนักเข้าไปอีก ดังนั้น ถามว่าถึงตรงนี้ใช้ได้ไหมเหรอ ก็ต้องมาเทียบกันดูครับ เมื่อมาเทียบกับ X3000 แล้วเนี่ย เปิด Active Stabilization น่าจะแน่นกว่าครับ และมันยังมีการกระแทกกระทั้น พอไปทำกันสั่นต่อใน Final Cut Pro มันจะนิ่งขึ้นก็จริง แต่มันก็บีบหน้าเพิ่มขึ้น แปลว่าการใช้กันสั่นในตัวกล้องของ A7S3 เนี่ยไม่ work ดังนั้นอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการที่ปิดกันสั่นในตัวกล้อง แล้วไปใช้ Catalyst Browse ครับในการทำกันสั่นผ่าน Gyro Data ที่ A7S3 มี เพื่อจะทำให้การกันสั่นนั้นเป็นการกันสั่นที่เกิดจากการขยับตัว เพราะว่าในตัว A7S3 รวมไปถึง A7C ไปถึง CV1 ตระกูลพวกหรือแม้กระทั่ง A1 ก็จะมีการเก็บ Gyro Data แล้วทำให้ภาพมันดูนิ่งขึ้นได้ ซึ่งจากที่เห็นนี้ครับจะเห็นว่าภาพมันนิ่งขึ้น แต่นิ่งแบบสไตล์เดียวกับเจ้า X3000 คือมีการโยนไปโยนมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเบาๆ ไม่ได้เป็นการกระแทกกระทั้น และมันจะไม่เกิดการ shake ของภาพในบางส่วนแบบที่เราไปกันสั่นด้วยดิจิตอลล้วนๆใน Final Cut เมื่อมาเทียบกับ X3000 เราจะเห็น character ที่มันคล้ายกันมากกับ X3000 เพียงแต่ว่ามันโดน crop หนักพอสมควร เพราะว่าเราใช้เลนส์ 17 มิล และส่องเข้าหน้าเรา ดังนั้นอะไรที่ขยับนิดขยับหน่อย มันจะดูขยับมากในภาพฉะนั้นพอเรากันสั่นออกมาแล้วหน้านิ่งได้ ภาพมันจะถูก crop ออกมาเยอะพอสมควร แต่ถ้าเอามาเทียบกันครับ ระหว่างใช้ catalyst browse เมื่อมาเทียบกับ A7S3 ที่ใช้ Active Stabilization แล้วเอาไปกันสั่นต่อใน Final Cut Pro จะเห็นว่าจะได้ขนาดของภาพสุดท้าย คือเรียกว่าอัตราการ crop ใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมากๆ ขนาดของตัวคนจะใกล้เคียงกัน นั่นก็แปลว่าคุณอาจจะได้2 option ครับ จะใช้Catalyst Browse ทีเดียวตอนจบ หรือคุณอาจจะเปิด Active ไปก่อน แล้วถ้ามันกันสั่นไม่ดี ซึ่งมันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วค่อยมาทำกันสั่นใน Final Cut ก็จะได้ลักษณะมุมมองของภาพใกล้เคียงกัน แต่มันมีข้อดีข้อเสียแบบนี้ครับ ใน Catalyst Browse ที่เป็นตัวฟรีเนี่ย คุณต้องสั่งกันสั่นทีละไฟล์ แล้ว Export ให้เสร็จ ก่อนที่จะเลือกไฟล์ต่อไปมาทำกันสั่นแล้ว Export ซึ่งในการ Export ครั้งหนึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะฉะนั้นคุณจะต้องเสียเวลากับการนั่งจิ้มกันสั่น Export แล้วก็นั่งรอ ทีนี้พอมันมีการรอแบบนี้มากๆขึ้นมันก็น่ารำคาญ ซึ่งวิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือไปใช้ตัวเสียตังค์ครับ ก็คือตัว Catalyst Prepare พวกนี้มันจะจ่ายเงินปีละ ถ้าเป็นรายปี ปีละ 5,000 บาท โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ 150 เหรียญ 150 เหรียญปีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเป็นรายเดือนอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญ ซึ่งมันก็ใช้ผมเธอใครที่ใช้บ่อยๆ ใช้เรื่อยๆ คุณก็ซื้อเหมารายปีไป แต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ใช้อย่างผมก็จะใช้วิธีคือตอนนี้ไปเที่ยวมาแล้วผมจะใช้ผมก็จ่ายเนี่ย30 วัน คือจ่าย 1 เดือน 500 ประมาณ 15 เหรียญก็ 15 เหรียญก็ 400 กว่าบาท ผมตีกลมๆว่า 500 ผมก็จ่ายไปเลย 500 แล้วก็พรึกเป็นแบชจบ แล้วผมก็ยกเลิก <laughs> แล้วพอมีทริปต่อไป ผมจะไปใหม่ ผมก็ไป subscribe ใหม่ เฉพาะเดือนนั้น 1 เดือน ซึ่งผมใช้ไม่ถึงเดือนหรอก แล้วผมก็ไม่ต่ออายุ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะมี workflow ที่มากขึ้นกว่าเดิม คือคุณจะต้องโหลดเฉพาะไฟล์ที่จะไปทำกันสั่นใน Catalyst นะ ดึงออกมาคุณต้องรู้เองนะว่าไฟล์ไหนบ้างที่คุณจะใช้ แล้วก็เอาไปทำกันสั่น ซึ่งระหว่างนั้นก็กดกันกดกันสั่น มันแนะนำเร็วมาก ตึงฟึดตึงจบละ แล้วคุณก็ต้อง export ไอ้ export นี่แหละ โอ้โหไฟล์คลิปประมาณสัก 10 วิ มันใช้เวลาประมาณนาทีนาทีกว่าๆดังนั้นมันค่อนข้างเสียเวลา แต่ถ้าคุณไปใช้การใช้เป็น Catalyst Prepare แล้วคุณก็สั่งทีละไฟล์เลย คุณก็ทำกันสั่นแล้วลองเช็คซิพอใจไหมอ่ะพอใจ อันต่อไปพอใจไหมพอใจ อันต่อไปพอใจไหมขยับขยับพอใจไหมอ่ะพอใจ แล้วคุณก็สั่ง batch แล้วคุณก็พรืด export ทีเดียว ซึ่งอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง คุณก็แค่เดินไปไหนตอนไหนไปพักผ่อนไปกินข้าว ไปเข้าห้องน้ำก็ได้แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาใช้เป็น Active Mode และคุณก็มา Stabilize ต่อใน Final Cut ความง่ายของ Workflow คือคุณไม่ต้องไปทำในโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่ง คุณก็แค่เอาทั้งหมดเรียงเข้าไป ตัดต่อเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยกันสั่นมันเอ้ยมันยังสั่นอยู่ คุณก็แค่กันสั่นเพิ่ม มันจะสามารถทำงานได้ง่ายกว่าเร็วกว่าประหยัดกว่าทั้งเงิน ทั้งเวลา ทั้งแรง ทั้งสมองดีกว่าเยอะ แต่ข้อเสียคือมันจะเกิดการเขย่าบางส่วนของภาพที่มันไม่สามารถทำให้มันอยู่นิ่ง ๆ ได้ เรียกว่าเสียคุณภาพไปบ้าง อันนี้คงต้องไป balance เอาเองครับว่า คุณยอมรับส่วนไหน อยากทำให้ Workflow มันง่าย ก็ถ่ายด้วย Active ไปเลยครับ แล้วคุณค่อยไปกันสั่นที่หลังอีกรอบหนึ่งใน Final Cut Pro แต่ถ้าคุณอยากได้ความเนี้ยบ งานเยอะหน่อย ยุ่งหน่อย เสียตังค์เพิ่มหน่อย ก็ใช้ Catalyst Prepare อันเนี้ยก็ทำได้ แต่ถ้าคุณอยากประหยัดตังค์ด้วย ก็ใช้ Catalyst Browse ครับ คือนั่งรอครับ ถ้าคุณมีไฟล์ไม่เยอะมากนะ คุณก็กดนั่งรอ กดนั่งรอ กดนั่งรอ เอาก็ได้เหมือนกัน ซึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย พอมาเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ย ผมกำลังมองอยู่ว่า เอ๊ะ พอมัน crop ขนาดนี้ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือ crop ขนาดนี้โอเคไหม แต่ถ้าเทียบกับ X3000 สิ่งหนึ่งที่จะเห็นคือความ creamy ของฉากหลัง ที่ฉากมันได้หน้าชัดหลังเบลอ มันได้ความ cinematic มันได้ความ cozy มันได้ความ professional มันได้หลายอย่างตามมา คือคุณต้องยอมเสียสละขนาดหน้า แต่คุณจะได้มาคือความเนียนของภาพที่มันเนียนกว่าแบบเยอะมากๆ ทีนี้ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่คุณจะต้องมาพิจารณาละ ไอ้ตะกี้เป็นการเลือกว่าจะใช้ Catalyst Prepare Catalyst Browse หรือจะใช้ Final Cut ในการกันสั่น อันเนี้ยเลือกเอา แต่ก่อนอื่นคุณต้องถามตัวเองก่อนว่า คุณจะเลือกอะไร ระหว่างความกว้าง คือตอนที่คุณใช้ iPhone คุณจะเจอประเด็นเดียวกันครับ คือถ้าถ่ายเป็น 4K ถ่ายด้วยที่ไม่ใช่ Cinematic ถ้าไม่ใช่ Cinematic Mode ภาพมันจะได้หน้าชัดหลังชัด แต่มันจะได้ความกว้างเหมือนกับที่ถ่ายด้วย X3000 แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Cinematic Mode มันจะกลายเป็นเลนส์24 แล้ว เลนส์26ด้วยมั้งเพราะมันเป็นเลนส์มันใช้ได้แค่เลนส์ตัว main หลักคือเลนส์26ด้วยซ้ำและเป็น26แล้วกันสั่นเข้าไปอีกหน้าแน่นเป๊ะ ได้หน้าชัดหลังเบลอแต่นั้นพอมาใช้เป็นตัว Tamron ก็ชุนก็ต้องอารมณ์เดียวกันเลยว่าอยากได้กว้างแต่หน้าชัดหลังชัดหรืออยากได้แคบแต่ได้หน้าชัดหลังเบลออันเนี้ยจะต้องไปเปรียบเทียบกันดูแล้วว่าคุณอยากจะได้อะไรมากกว่ากัน เดิมเลยเนี่ยผมชอบสไตล์กว้างๆครับมันจะได้เห็นภาพบรรยากาศแต่พอช่วง 2-3 อาทิตย์นี้ที่ผมมาโฟกัสกับเรื่องนี้เนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าไอ้ฉากที่ผมเดินคุยกับกล้องเนี่ยเวลาที่ฉากมันกว้างเวลาใช้มุมเลนส์กว้างๆใช้ X3000 ถ่ายเนี่ย แล้วผมเล่าอะไรไปเรื่อยเนี่ยผมเริ่มกลับรู้สึกว่า พอหน้าชัดหลังชัดแล้วหลังมันก็มีอย่างอื่นให้ดูไปด้วยอย่างผมเดินในโตเกียวผมไปเดินในเกียวโตข้างหลังผมก็จะเป็นวัดบ้างเป็นรถบ้างเป็นอะไรบ้างต่อมีอะไร ผมเริ่มรู้สึกว่าเอาจริงๆมันโดนดึงความสนใจ มันฉากหลังที่มันชัดและมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมันดึงความสนใจของคนดูแทนที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ผมพยายามพูดกลับไปดูในสิ่งที่อยู่ข้างหลังคือผมยอมรับเพราะว่าผมเองเนี่ยผมย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆเนี่ย ผมเริ่มบอกตัวเองกันว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่คิดพูดอะไรวะจำไม่ได้ละเพราะว่าเราไปสนใจแต่ฉากหลังที่มันกว้างใหญ่ไพศาล แต่พอเรามาใช้ตัวเจ้าตัวเนี้ย แล้วทำให้มันนิ่งแล้วมัน crop เหลือนิดเดียว และฉากหลังก็เบลอด้วยคือเรียกว่าดูฉากหลังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ย ไอช็อตที่เรากำลังเล่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันควรจะเป็นแคบๆแบบนี้ปะวะทำให้คนดูไม่ถูกดึงความสนใจไปที่ฉากหลังเว้ยแต่คนดูให้ความสนใจกับเราเว้ยเขาฟังเราคุยอยู่เว้ยสบตากับเราอยู่ เว้ยเอาจริงๆกลายเป็นว่าไอฉากที่เราเดินคุยกับกล้องเนี่ยแล้วเรากำลังคุยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าใช้เจ้า 17-28 แล้วใช้ Catalyst ทำให้มันนิ่งแล้วหน้ามันแคบแต่ได้หน้าชัดหลังเบลอได้มิติของภาพได้สีที่มันเป็นธรรมชาติผมกลับรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยดีกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน งั้นก็ใช้ไอ้นี่ก็แล้วกันมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้นการจะทำคลิปท่องเที่ยวด้วยเจ้า 17-28 ตัวเดียว ก็ได้ดีวะและมันก็ดีด้วย ส่วนเวลาที่เราหันกล้องไปข้างหน้าแล้วเดินถ่ายตึกเดินถ่ายเราพาไปที่เราเดินถ่ายแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนื่องจากว่าเราถ่ายไปข้างหน้าต่อให้มันถูกกันสั่นลงมาเป็นเลนส์สัก21หรือ22ก็ตาม แต่พอถ้าเรารู้สึกว่ามันแคบเกินไปแล้วก็แค่ถอยออกมาครับทิ้งช่วงห่างกับวัตถุให้มากขึ้นมันก็จะได้มุมที่กว้างมากขึ้นอยู่ดี ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าไม่อยากใช้ iPhone ในการทำคลิปก็กลายเป็นว่าชุดนี้ชุดเดียวเอาอยู่ซะงั้น อ้าวจารย์แล้วงั้น iPhone เอาไงต่อดี iPhone เนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเราตลอดเวลาครับ โทรศัพท์มือถืออยู่ในกระเป๋าเราตลอดเวลาในบางช็อตในบางจังหวะ มันก็จะกลายเป็นเลนส์ตัวแถมขึ้นมาครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เป็นแค่ 17 28อย่าลืมนะ ได้แค่ 28 ซึ่งปกติเนี่ยผมจะใช้ถึง 40 เพราะผมจะพก Batis 40 f2 แต่ถ้าผมไม่อยากพก Batis 40 f2 ไปด้วย เจ้าตัวนี้เป็นเลนส์28 ผมใช้ Clear Image Zoom ได้อีก 1.5 เท่า ดังนั้นจาก 28 มันก็กลายเป็นเลนส์42 ดังนั้นมันสามารถไปได้ถึง 42 42 f 3 f 4 ซึ่งโอเค การได้หน้าชัดหลังเบลอมันก็จะหายไป ก็จะได้ถึง 40 แต่ยังได้มิติของภาพที่ดี แต่ถ้าไปทำคลิปท่องเที่ยวที่ไปกับลูกๆนะ มันจะต้องแบบพาเข้าไปสวนสัตว์บ้างละพาไปดูนู่นดูนี่ ผมต้องการเลนส์ระยะยาวไกลขึ้นไปอีก ตอนนั้นแหละครับที่ iPhone จะเป็นประโยชน์ละ ที่ผมจะใช้ช่วงที่ยาวไปกว่า 40 หรือบางช็อตที่ผมไม่ต้องการซีเรียสเรื่องคุณภาพของช็อตนั้นๆ แค่ให้มีช็อต ผมก็มีเจ้านี่ครับที่ถ่ายได้ตั้งแต่ 24 ถึงที่ถ่ายจนถึง 70 มิล และมันจะไม่ใช่การเน้นถ่ายคนแน่ๆ ดังนั้นพอเป็นสัตว์สิ่งของอาคาร iPhone ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า iPhone จะกลายเป็น backup ครับ ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือในบางช็อตที่ต้องการเลนส์ที่มันกว้างกว่าใช้ Tamron ก็อย่างน้อยก็จะมีเลนส์ 13 มิลของ iPhone เรียกว่าอยู่ในกระเป๋าตลอดเวลาหยิบใช้ได้ทุกเมื่อ แต่ basic แล้วผมว่าชุดนี้ชุดเดียวทำคลิปท่องเที่ยว basic เบื้องต้นเอาอยู่พกง่ายสบายตัวและสบายกระเป๋าแน่ๆ เพราะน้ำหนักมันเบามากๆนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ยาวประมาณขนาดนี้ครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ละจะ Jingle Bell แล้วก็จะปีใหม่หลายคนก็จะไปท่องเที่ยว ช่วงนี้ตั๋วเครื่องบินผมบินลงสกลนครไปกรุงเทพเนี่ยเห็นแล้วว่าเครื่องบินแน่นมาก แล้วก็ตามจุดท่องเที่ยวต่างๆ คนจะเยอะมากคนคงเริ่มไปเที่ยวแล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มเปิดประเทศเริ่มเปิดเมือง เบื่อมานานก็เริ่มเที่ยว ใครที่กำลังหา solution ครับในการออกไปทำคลิปท่องเที่ยวหรือไปเที่ยวแล้วอยากได้คลิปกลับมาดู ผมว่า solution เนี้ย work สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการเล่นกับ Depth of Field จ๋าๆ ไม่ต้องการ 1.8 ไม่ต้องการ 1.4 และพกกล้องตัวเดียวเที่ยวตลอดทั้งทริป ผมว่าตัวนี้ work ใช้ได้นะครับอ้าวใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามอย่างสุภาพข้างใต้ได้ และจะรีบตอบให้เร็วเพื่อให้เราทุกคนเตรียมพร้อมไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ